สวัสดีครับอิสานบ้านสาวเฉิ่มครับเมาดำครับพี่น้องมา
คันสิสองพันเป็นตะสูบบ่อ่ะ
มาลงหนองครับหนองธรรมชาติหนองติดสวย
ตามได้หลายๆ ตอนนี้ หัวตะหลงบนหมาโดนละ มาเล่น
โอ้พูดน่ะถึกแล้ว
บอมฉันว่าคือแต่ว่ารอดอยู่ล่ะ
รอด
แอดแอดอยู่
โอ้โหพูดน่ะอันเป็นหมูเลยป่ะนี่
แต่ว่าสามเซนมันก็อยู่อยู่ดิล่ะบอม
พี่น้องพี่น้องเป็นหมูเลย
ปากกระเดินเนี่ยสามเซนก็อยู่อยู่ดิ
ถึกดีดี
น้ำกินน้ำ
เอ้ยได้หลายปะตองนี้
ไปตองอะไรน้ำท่วมมาครับ
มันพี่น้ำกินเด้อ
ถ้าแม่เป็นสูบนะก็จะได้แต่ปะตองเป็นคู่ว่าเป็นถัง
ถึกดี
กระรอกกระเดือปะตองนะ
โอ้มันมีได้ปะตองแล้วคุณ
เอาก้นบ่อนไหมขา
เห็นได้ปะตองนี่บ่ได้อยู่
แมน เพราะว่าเจ้าปุ่งกระโดดเลยดิ ไปใส่แล้ว
ตองที่ท้องมานี่ยัง
ไปใส่น้ำปนเปลี่ยนอยู่นะป่า
โอ้พอมึงเล่นเอ็นแล้วพุ่น
โอ้ยเบิ่งเหียบ่มีเผาเลยว่าเล่นมุมกับมูซื่อ
เอ็นทีโอ้ยป่าเน่าขับแหเนาะลูกเอ้ย
นี่เลย ด่างนั้นแหงง่ายๆน่ะแล้วถือดีดิ
ให้น้องกันนะ
ย้ายได้เลยเด้ค่ะ
มีแต่ขี้ตม
เออฝ่ายขี้ตมเจ้าน่ะ
น้ำกันได้ลูกเด้อ
ต่อเนี่ยว่าได้ปิ้งสวยนะ
เอาปลาตองได้ไปลาบ ไม่ได้แต่ปลาตองเด้แต่ปลานางตัว
แยก แยก
โอ้ปลา
เหียมาเยอะนะ มาดู
ถึกแล้ว
โอ้หมูมันบางเนาะ ไปว่าซื้อต่อดีวะงบมันกดไหม โอ้ยต่อนิดหน่อยนึง
ดีดีครับ
ขาวดิ
แม่ทุ่มติดสื่อเหรอ
เดี๋ยวไปไกลหูต้น
เอาแนวมาใส่
เหมือนแบบถุงหิวเหมือน
ได้ละ
ได้แล้ว
เอาแนวนั้นไหมฉันตัก แนวตัก
แม่บ่ได้ใส่ลูก
แยกไปย่าไป
บ่ไปนั่งน้ำน้องนี่ ถุงบ่มีถุงบ่มีตาไป
เต้นเขามานั่นน่ะยกแม่ นั่น คือซ้ำ
สองชิ้นพอดีแล้ววันนะ มีว่าเหมือนหิวแล้ว
โอ้ไล่เขามาแล้ว
ปิ้งก็มูน่ะ
เปลี่ยนมองเปลี่ยนมอง
เปลี่ยนมองมาอยู่โฮมก็นานสิเลย
หมาดีเว้ย
เอาอย่างจับไปเดี๋ยว
มือจับได้ปะ
เราของตัก
เดี๋ยวไปเอาตักมาไว้ให้
เฮ้ยกับบ่เนี้ยตักไม่สน
มึงจับบอกกัน เดี๋ยวเนี้ยตักมาให้
ตักก็บ่เอามา จับเอาแก้มมัน
ย่านมัน
สวยนะ สั่งเด้
เออเนาะ มันก็หูกว้างอยู่มันก็บ่เข้า
เออเดี๋ยวเนี้ยตักมาให้
ง่ายๆนึงอ่ะเนาะ
ละตัวหนึ่ง เอาตึกไปเรื่อย
ตึงๆคนนี้แหละเขามันถือบ่
ๆน้ำมันคุณแล้วล่ะ
โอ้ยอหย่าง
ทุกคนครับ
ปลาตอง
มิจะปะตอง จะปะตอง มันไม่ได้ล่ะ พูน
เดี๋ยวมันจะมาของเขาอีกตึง
นี่เขาเราไปยัง
ตามติ้นคนนี้เนี่ยบ่
สามสิบนาที โอ้ยยังคลองวะ เพิ่นคลองต่อ มีต่อด้วยเย็นเนาะ มีต่อ
บ่เขามันถือ
แต่ตอนติมคิงเนาะของแม่มัน
มันโดดมาหาเขาไงเขายกกันนะ ปลาตอง ปลาตองน้อยเอาไปปล่อย ฉันตกใจอย่างบุโปโลมาขึ้นขาฉัน
ปะตองจ้าปะตอง ไอ้ที่ซื้อยกเมื่อคืน ปะนางจ้าปะนาง โลละสามจ้า โลละเจ็ดร้อยจ้า
โอ้อยู่เหียคน
อืมถือเลยเพิ่น
มาแม่มาขอ
ท่านนั้นถือแล้วครับ
ขายเจ็ดร้อยยังนี้ค่ะ
นี่แหนี่
ซื้อเจ้าร้อย
ปลาตอง เขาแล้วปลาตองไหม เขาอีกแล้วปลาตอง ว่าเขา
อือโอ๊ยมันมีต่ออยู่นี่คอยเลยว่าจะป่าติดบัง ตึงตึงอยู่ นึงอยู่มาประทันเพิ่นเพราะว่าเพิ่นลงก้อนครับเพิ่นป่าหลายหลายมีแต่ปลาตองใส่เกือบโลเนาะเถอะเนาะ ติดปลาข้าวไปหยัง พูดน่ะสะดุ้งยังตะ ที่จริงพูดน่ะขาสะดุ้งเขาน่ะเห็นปะ
ข้าวขายได้ปลาข้าวกิโลสองร้อยห้าสิบ
นี่
เราจะได้เท่าละตัวอยู่นะ
ขายได้จ้ากิโลสองร้อยห้าสิบเด้อ
ดูงามๆแต่แต่เบิ้งเนาะ
มันจะมาถือ
พูดน่ะ แต่ว่าก็บ่เป็นเตาด่างที่ลงดอกมีแต่ปลาตอง ไม่มีปลาขาวเต้น ปลาตองยังมาหลายกระดอกแค่เนาะ เพิ่นจับไปเป็นร้อยแล้ว
ถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้ว
ปลาตองน้อย <laughs> ฮะ เอาไปปล่อย แล้วกระดูกนี่เป็นยังว่าถือที่บัง
อืม นี่ ประสูตรมานี่ประสูตรเขาแล้ว <laughs> ประสูตร
เพิ่นได้หลายนะค่ะเอามาประทันซื่อเพิ่นลงก่อน เพิ่นได้ปลาข้าวปลาหยังพุ่นอ่ะบาทละสี่บาทละห้าบาทเลขเนาะมันถือ
เอาแล้ว โอ้ปลาตองงี้
เอาผู้ใด
นี่ดิมันจะฟ้า เขาฟังแล้ว
โอ้
นี่ได้แล้วปลาตอง
มีแต่ปลาตองเนาะ เขาฟังเขาฟัง อยากกินปลาข้าวเด้
ปากกาเถอะปากกา
ปลาหยัง
ปากกา
เอาคือได้ทุกปลาแท้
ปากกาปลาตองเอา เอา
ที่ว่าแล้ว
เขาแล้ว อยู่ในโฮมครับ
อยู่ในโฮมพี่น้องเขามาดักอยู่ในโฮมนี่มาที่หลังเพิ่น
ปากกาเริ่มเฟียมันแล้วบ่
เพิ่นได้หลายเด้ก็ถือว่าป่าบ่ผิดป่าเอาบัตรละร้อยกับบ่ถือผิดคาดเด้ล่ะพี่น้อง เนาะ
แม่น
มีแต่ปลาตองใส่งี้ปลาตองไก่นะแล้วเฮามาแบบเพิ่นนัดผิดโอ้เพิ่นหลงก่อน
ย้อแม่ย้อแม่
ย้อของหนูบ่
ไปแล้วเขาไปยังไผ
ก็เป็นแต่ดีใจนี่
โอ้ตัวมึงงี้พุ่นน่ะบ่อนน่ะ ผู้ใดเขาผู้นี้เห็นบ่
เอาพุ่นปะเนี่ยพุ่นอ่ะ
เขาพุ่นนี่มา
สามตัว เออ งามเนาะ
แม่น
น่ะ
นี่
สามตัวพุ่นน่ะ
บ่
บอลไทยจู่ๆตัวบอลไง
มันสิเมียอยู่นี่บ่บ่
แล้วอยู่ที่เฮ็ดนะแซมพ่อใหญ่นะแล้วสิมาวัน
จึงไปข้างนอกอีก แม่ละสาม จักจักตัวแม่
สามตัว สาม
สามหรือสี่หกตัวคุณ
พุ่นน่ะ น้ำมันมาเนาะ
เราเต็มตาจิสวกมาถึงแล้ว
เต็มกระตาแหละ
มันมาเนาะยายเนาะ
มาได้ใส่ครับ
โอ
โอ้ครับหมันอยู่หมันอยู่
้
เราเลยเต็มตาแล้ว
งามงาม ปลาโดเขาของเรารอบนั่นน่ะ
มึงก็ว่ารางวัลซื้อบัตรร้อยหนึ่งมึงก็ได้เหเมื่อพร้อม เอาค่าไทยมาเด้อค่าบัตร
ตุ้ม นี่อย่าง
อ่า
นี่
นี่
ปลาขาวกับนี้
ปลาขาวก็มีละโอ้
พอได้ทุกป่า ผู้อื่นพอได้ขอ
ปกมันไว้อีกปกมันไว้อีก
เย่เย่เย่
เอาอีกแล้ว
ด่างนั่นมันงาม คอยมากมากขนาดด่างนั่นสะดุ้งคนงามนี่เนาะ คนน่ะมึงดู อย่ามาไทยทันที่เลขเนาะคนมาถือหลายหลาย
คือบัตรสองบัตรสามบุญ
เออ
นี่ฟันปกเลยพ่อเขา
มาหาเขาละ
บ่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 ต้องซื้อบัตรน้องงานนะ
โอ้ได้ใส่กระสอบเนาะ ถึกปะ แม่ถึกแล้ว ถึกแล้วของแม่ นี่
อ๋อบอกมันก็อยู่เยอะสินะ
อยู่
สามสินน่ะเพราะมันเป็นปากกระเดิดเนาะ
นานปะตองไงแล้ว
มาปะตองเลยอันส่วนไหลมันลงหนอมันถือแตะที่เหล็กทั้งสิบอกห้อง เนาะ
เบิดเลยเด้มัน
มันหมดแล้วดิ แต่ว่ากัน อุ้ย อืมมันมาถือดีดิ เขามาไก่
ได้ปรากฏก็
บ้านปกแล้วบ้านปกฟังเห็นหน่อยแล้ว
แล้วได้ปรากฏสองสามตัวเลยดิล่ะ
เอ้ย
น้อย
หน่อยตั้งปีแล้วเจ้า
ได้บ่ครับได้บ่
ป่าต้นนั้น
โอ้ เสียจริง
ประเภทอย่างตากแดด
ถึงแล้วไปเห็นแต่หางไปไปรอดปุดบ่ เห็นแต่หางรอดปุด
แสดงว่าปลาตองน้อย
ป่า
เอ้าไปนี่ก็ได้จ้า
บ่อยู่
มาอยู่อีหลี นี่อยู่อยู่
อยู่อยู่
ยุบจับ
ตอง โอ้บ่ตองใหญ่เขาแล้วครับ
โอ้เพิ่นต้องมาโยกมันสิละตีคันมันเข้าเนาะ มันลอยน้ำ
ต้องโจ้เห็นป่านเมื่อยเกิน
บ้า
ถ้าเราไปคุ้มปั๊บมันขาดพึดเลย
โอ้บ่น่ะตัวใหญ่เนาะ
โอ้ตัวใหญ่
อืม
โอ้ เข้าแล้ว
อยู่อีหลี
นี่ปรากฏน้อยนะ
เนี่ยปรากฏเขาอีกแล้วพ่อ
เอ้าอิหยัง
โอ้เขาดี
บ้า
เขาอีกแล้ว
อ๋อ สองบ่แม่
สองอีก
คุณน่ะ
ผมเรามาไก่นะ
เออของเราได้ดีดี
รถบ่คาดพูดนะ
เออ
โอ้ของเรามานเว้ย
เพิ่นมัก ของแม่แล้วเต็มละ
หางกินขึ้นถึงแล้วติ
เออ
เอายกครับยก
มาเตายกความเพิ่นกันนะ
นี่เขาแล้ว
นี่เขาอีหลี
เขาอีหลีของเรา
กระดูกมันก็งามกระดอเนาะ
ราคาก็งาม
ราคาก็งาม
<laughs> เนี่ย
เบิ่งด่างนี่จังว่าเนี่ยค่อยมวน
เขาอีกแล้วดังนี่เขาอีกแล้ว
ด่างแล้วงาม ด่างหนึ่งสองพันห้า
<laughs>
ยายต่อยยายต่อย ยังไงยายต่อย
ของเราเขาดีดี
โอ้เข้าเด้อ ปากมาตั้งใส่พลอยถิ่ม
เขาไม่ได้ออกงานดูเนาะ
นี่น่าจะซื้อให้เอ้ยนิด
โน่ ปลาบอนอยู่พุ่นน่ะ พุ่น
นี่นะเอาซ้ำบอกของแม่แล้วนี่พอดีนี่เก้าศอกซะงามงาม บ่ต้องยกใหญ่ดอก
เห็นบ่ ฮะ ไปยังครับไปยัง
โอ้ตอง
อยู่ทั้งนั้นทั้งนั้นทั้งนั้นอยู่ อยู่บ่อยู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 ่แล้ว
โอ้
เราฟังแล้ว
มันก็ลอยไม้อยู่นี่แหละเนาะ ตองไง
แล้วเขาแล้ว
อ๋อคือประเต้นดึกๆคือเปิ้น
โอ้ นี่เรามองมันถึงมองมันแล้วฮะ ถึงมองมันแล้วมานี่นะ
คุณน่ะเป็นปุ่มเลย
เออ
จุบ
บ่น้ำมันเลยครับ
อะไรมันนอนอยู่นี่หันเนาะ
มันถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้ว
ถือเยอะถือเยอะ ไปนึกว่าของต่อ
ถึงอยู่
ว่าเป็นพ่อแล้วดึกไข่เขาบอก
ระวังระวังเดี๋ยวหัวมันลง เนี่ยเรื่อยๆอยู่ ระเบิ่มเบิ่มบ่ เบิ่มบ่ มันลอยมาเรื่อยๆอยู่ เอามาซ่าเนาะแต่ก็ถือว่าหมานอยู่ ก็ได้อยู่
บันไดที่แรกมันป่าส่วนนั้นมันกระถือตอนลงหนองเนาะ
แมน เขาแล้ววันนี้เขามาสองแล้ว
ปลาหนังฟ้าตัวเด้อ
เอาไปขั้นสมแบบพ่อเนาะ
โอ้สูตากแดดเดียวก็ได้
นักตึมตึม แข็ง ค่อยค่อยคุ้มอย่าคุ้มเดี๋ยวตักเดี๋ยวมาตัก เดี๋ยวมาตักเดี๋ยวมาตัก เดี๋ยวมาตัก เดี๋ยวมาตักเดี๋ยวมาตักจับเขาไว้ดีๆ เออ
ไม่อยากเข้ากล้อง
เอาหมานแล้วหมานแล้ว
สองเต่าแล้ว
สองตัวแล้ว
หมาจนได้เนาะก็กันว่าไม่ของปลอม
ปลอมดิดิบดิบจับดีๆจับดีๆ เอาไหมมัดมัดไว้
กันเลย
หมานครับ
นี่ครับ
ได้สองตัวแล้วหมานแล้ว
เดี๋ยวหามองอยู่อืมหมานอยู่พี่น้องได้ผลงานค่ะ มาเบิ่งเพิ่นน้ำแล้วก็มาเบิ่งเพิ่นได้สองตัวทอกันดีดิเพิ่นก็ได้ใส่นี่แหละเนาะหมดเนาะ ประมาณร้อยสองร้อยตกพุ่นนะพี่น้องหมดซาน ปลาข้าวก็ยังมีเลยจากนั้นเขาก็จะถืออยู่อยู่น้ำเพิ่นอีกจากยกกันเนาะเถอะเนาะ
แมนครับ
สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้สักนี่แหละเด้อค่ะสวัสดีค่ะ
เบาสวัสดีครับ
จะมาหาพี่น้องเด้อค่ะ